รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ใจป้ำแจกขนมนานาชนิดให้กับนักเรียนทุกคนเป็นของขวัญปีใหม่ ขณะที่นักเรียนทุกคนต่างขอขอบคุณรักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีครับ ที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางสุชาดาบุญสร้าง รักษาราชการผู้อำนวยการ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกับคณะครู ร่วมกันแจกขนมนานาชนิดให้กับนักเรียนทุกสายชั้นจำนวน ห้าร้อยสอง คน ซึ่งประกอบด้วย นักเรียนระดับชั้นอนุบาลจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ ทั้งนี้นางสุชาดาบุญสร้าง รักษาราชการผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ดำเนินการอย่างนี้มาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่คณะนักเรียนของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ในขณะที่นักเรียนได้รับขนมก็ขอบคุณนางสุชาดาบุญสร้าง รักษาราชการผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมสัญญาว่าจะตั้งใจเรียน ทั้งนี้โรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีเป็นสถานศึกษาที่จัดการศึกษาเพื่อมุ่งหวังให้นักเรียนมีพัฒนาการในการเรียนรู้ครบทุกด้าน ที่มีความรู้ที่ดี มีคุณธรรม และมีวินัย เป็นพลเมืองที่ดีของชาติ การที่จะพัฒนาให้นักเรียนประสบความสำเร็จในการศึกษาและการดำเนินชีวิตประจำวัน ผู้ปกครองกับนักเรียนต้องช่วยกัน ร่วมมือปรับปรุงแก้ไขและส่งเสริม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตต่างๆ และสร้างความเข้าใจให้กับผู้ปกครอง ให้มีส่วนร่วมรับรู้ ร่วมแสดงความคิดเห็น และให้ความร่วมมือกับทางโรงเรียนในการพัฒนาการศึกษา ในด้านการจัดการเรียนการสอนมีการคัดกรองนักเรียนในระดับชั้นอนุบาลและประถมศึกษา ในเรื่องการอ่าน การเขียน โดยการจัดโครงการพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนเพื่อพัฒนานักเรียนให้มีทักษะด้านการอ่านและการเขียนส่งเสริมให้นักเรียนใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้องชัดเจน พัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาไทยของนักเรียนระดับชั้นประถมวัย และนักเรียนชั้นประถมศึกษา เป็นการเตรียมความพร้อมในการเรียนในระดับสูงต่อไป ซึ่งเป็นผลการดำเนินการที่ผ่านมา นั้นเป็นที่น่าพอใจ นักเรียนที่อ่านเขียนไม่คล่อง มีจำนวนลดลง และมีทักษะการอ่านและการเขียนภาษาไทยที่ดีขึ้น จากการที่มุ่งมั่นในการจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบ และมีผลการศึกษาเป็นที่ประจักษ์ ทำให้ผู้ปกครองส่งบุตรหลานมาศึกษาในโรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีเป็นจำนวนมากครับ ท่านผู้ชมครับ และนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาสำหรับวันนี้ผมกิตติเหล็กชัยและทีมข่าวสวัสดีครับ